อ่ามาฟังวิธีการสอนกอไก่แบบคนโบราณนะคะ เป็นของหลักสูตรของพ่อท่านกลายวัดเขาขุนพนม จาก น้าเบือก อ่าเชิญฟังได้เลยค่ะ
เอาเลย
สิบนิ้วปลานมในบังคมกอไก่แล้วย่อไว้กอไก่ปลาใจกอกวด คอควายคอคนอยู่บนลาทวดคอระกังออกนวดไปบวชงองู โจจานบายิงโจจิงอาปูโจจางแทงงู โจโจยิกเล่น โจกะเจอใส่เคยโยผู้ยิงใส่เวน ทอนางมุนโทเมียยักต่อปะตะเครื่องแค้นดอเด็กจับเมาต่อเต่ากินเล่ ทอทงดังเดเนเลนแตกเลย นอนูอยู่ป่ากัดป่าไม่ไม่ปอปลาเย้ยเย้ย อยู่ในวารี พ่อเพิ่งทำรังบนลังแม่ชี พ่อคว้าปิดโอใจหอดีปลีพ่อควันเขียวมี ฟ้าวพีกะนมปัง หมอมากองกว่ารังในเกลังออกรบ ย่อยักษ์ถือบองเที่ยวจองตีกบรอเรือถูกซบไปพบลอลิง ว่าเว้นวงหน่อยใส่กอยเด็กยิง โซ่คอซาลาลังคางามจริงแม่ขาเนียวปิง นั่งที่ซาลา ซ่อบอหรือสีโพเมสิกา ลอยจุลาบินไปดุตีบออ่างโดตีบ่อนกหูตกใจ บินไปดังตุกพาเมียพาโลกไปตุกบนเขาคนป่านมมา อะไรก็ประทานไกล